เชี่ยเอาแล้วเอาแล้ว
ลบออกที
มึงมึงตอบเขาดิ
เออ
ทำไมครับ พอดีว่าเราขออนุญาตเจ้าของรูปแล้ว คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ผมเป็นสายรหัสอาร์มช่วยลบรูปออกด้วย
ผีเข้าอะไรอีกวะเนี่ย
คนคนนี้ไม่ใช่สมบัติของสาธารณะแต่เป็นคนในสายรหัสผมหวงคนของผม
โอ้ยมึงพี่อาร์คส่งอะไรมากูยังอ่านไม่จบเลยขออ่านหน่อยดิ
เออไม่มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงขออ่านหน่อย
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
มึงขออ่านหน่อยอ้ำอ้ำไอ้ไอ้โหขออ่านหน่อยเฮ้ยอ้ำ
เดี๋ยวกูมา ฉี่แป๊บนึง
ฉี่มึงก็ฉี่นี่ดิวะโหเดี๋ยวนี้หัดมีความลับกับเพื่อนด้วย
คอเสื้อมึงย้วยมากเลยนะไม่ทิ้งไปอีกเหรอ
อะไรของพี่เนี่ย
มันไปเอารูปนั้นมาจากไหน
รูปรูปอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ก็ในไอเพจไอคิวคิวอะไรนั่นน่ะ
อ๋อเออกูส่งให้เองอ่ะมีพี่เขาขอ
พี่ใคร
พี่ไม่รู้ชื่อว่ะแต่เขาก็ลบไปแล้วป่ะไม่เห็นต้องสนใจเลยเออ
หรอ
อืม
อืมเออ
เออ
ลบไปก็ดีแล้วเสียสายตาคนดูอ่ะ
นี่โทรมาแค่นี้ใช่ป่ะ
เดี๋ยวมึงรับปากกูมาก่อนว่ามึงจะไม่ส่งรูปให้ใครอีก
แล้วทำไมกูต้องรับปากพี่ด้วยวะฮะ
เพราะกูบอกไม่ให้ส่ง
เดี๋ยวนะรูปก็รูปผมหน้าพี่ก็ไม่ใช่เป็นไรไม่ทราบฮะ
ก็กูบอกไม่ให้ส่งมึงฟังไม่รู้เรื่อง
ทำไมพี่ห่วงสายตาคนที่ผ่านมาเห็นหรือไงถึงกูจะไม่หล่อแต่กูก็มีเสน่ห์นะเว้ยรูปก็รูปกูหน้าก็หน้ากูเสื้อนอนย้วยๆเนี่ยก็ของกูใส่นอนสบายจะตายกูจะส่งรูปให้ใครลงรูปอะไรก็สิทธิ์ของกูปะ
ฮะ
โตนะเว้ยอย่าทำตัวไม่มีเหตุผลดิ
กูหวงเหตุผลแค่เนี้ยพอปะ
เออแค่นี้แหละจะไปนอนแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวมึงยังไม่ตอบกูเลยอะ
ตอบอะไรอีกอะ
เพราะกูถามว่าเหตุผลแค่เนี้ยพอไหมถ้าไม่พอเดี๋ยวกูจะได้หาเหตุผลเพิ่มให้เช่นมึงน่ารักเกินไปกูไม่อยากให้ใครมองมึงหรือว่าจะเป็นอย่าง
เออเออแค่นี้แหละไปนอนแล้วบาย
พรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับน้องอาร์ม
โอ้โห นี่พี่อาร์เขาทำมึงโกรธจนหน้าแดงเลยเหรอวะ ฮะ
กูไม่ได้หน้าแดงเว้ย เมื่อกี้ลมมันแรงอ่ะ เอาหน้าไปจ่อลมอ่ะ หน้ากูก็เลยแดง
จ้าจ้าจ้า มึงไม่ได้เขินพี่อาร์คจนหน้าแดงก็ได้
เชื่อแซนเงียบๆเลย
พี่เขาชอบมึง พี่เขาชอบมึง
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย ไอ้แซน มึงว่า กูชอบพี่เขาบ้างปะวะ
โอ้ย มึงต้องถามตัวเองค่ะ ไม่ใช่มาถามกูเนาะ
แต่มึงก็รู้ปะวะ กูก็มีคำตอบของกูอยู่แล้วอะ